ไปลาวครั้งแรกกันเฮ้ สองคนนี้ไปต่างประเทศครั้งแรกครับ
ทำไมยังไม่แน่นอน
คุยดีลใหญ่มาครับ big project สิ้นปีส่งท้ายเดือน 10 ใหญ่กว่าเดิมในชีวิต
spoil ได้ไหมนิดนึง
all in เหมือนเดิม
อุ้ยอันนี้ถือว่าเป็นประเทศที่สองไหมคะ
ประเทศที่สองครับ
ก่อนตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเขาบอกว่าได้นั่งเครื่องแบบใบพัดด้วยคล้ายๆทางเวียดนามตุ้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 ม
โดดร่มไหม
ถ้าพี่กรณ์โดดการ์ดโดด
ดิวไหม
ไม่ดิวสองคนนี้แม่งน่าบังคับจัด
นี่ครับพี่กรณ์ไม่คิดว่ามันจะเครื่องเล็กขนาดนี้นะ
พี่กรณ์กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
แต่หนูกลัวคิดว่าใครจะกลัว เราพักกันอยู่ข้าง
ตอนนี้เครื่องบินของเขาก็ได้เรียบห้อยเรียบร้อยแล้ว
เหมือน เมื่อกี้อะหนูกับแม่พากันแบบแปลว่าภาษาลาวมันอ่านว่ายังไงกันใช่ไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยากก็ยาก พี่กรณ์คิดว่าจะมีแฟนคลับที่ลาวไหมคะ
ยังไม่รู้เพราะว่ามาลาวครั้งแรก
หนูว่าเต็มอ่ะ โอ้มีคนเรียกพี่กรณ์รู้จักพี่กรณ์เหรอคะ
รู้จัก มือแรกที่ลาวครับ
กินอะไรคะพี่กรณ์
เขาไปเบิ่งในเซเว่นก่อนครับ
<laughs> มีคนจัดละ
ไก่ย่าง5 ดาวที่ลาว
กินไส้กรอกประมาณ10กว่าไม้ เดี๋ยวดูว่ากี่แสน พี่ว่ากี่แสน
หนูว่าเป็นล้านอะ
เป็นล้านเลยเหรอ
156,000
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ
246 บาท
ลุยเซเว่นต่อ
ขาแรกของเราครับก็เหมือนไทยเลยเห็นไหมภาษาต่างอยู่พวกมาม่าพวกขนมก็คือเหมือนกัน เห็นไก่
มีปีกไก่ด้วย
อะไร เหมือนไทยเป๊ะเลยก็คือ
ราคาเท่าไหร่คะ
9,000 ก็หลากหลายอยู่นะเขาบอกว่าสาขาใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ต่างกันกับญี่ปุ่นอยู่นะ
จะต่างกันตรงไหนคะ
ก็ของไทยเยอะ
เจอน้องไก่ที่ลาวค่ะ
น้องกรแทนได้ไหม ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วครับผมเราไปรอดูกิจกรรมวันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ขอไปพักผ่อนก่อนวันนี้วันที่2ครับที่ปาร์คสันเฮ้ยคุ้นๆเหมือนญี่ปุ่นอะไรนะรอนสันไหมนี่ครับเขาบอกว่าถ้าจะมาเที่ยวเราต้องมาดูประตูชัย
อยู่
เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปของพี่กรณ์ในเรานะคะ